สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บันทึกเรื่องแปลก จะขอนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับปรากฏการณ์อันแปลกประหลาด น่าพิศวงของธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มักจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ก็มาติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกัน แสงแผ่นดินไหว แสงแผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์แสงวาบประหลาดบนท้องฟ้าที่เกิดแสงเหมือนรุ้งกินน้ำหรือแสงออโรรา แต่จะมีลักษณะเป็นคลื่นโดยมักเกิดขึ้นในพื้นที่ที่จะเกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิด โดยปรากฏการณ์ดังกล่าวเพิ่งได้รับความสนใจจากภาพถ่ายดังกล่าวในเหตุการณ์แผ่นดินไหวนากาโน่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นก่อนและหลังการเกิดแผ่นดินไหวและสามารถมองเห็นได้นานหลายนาที และก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ในทางวิทยาศาสตร์ ถึงแม้ว่าจะมีทฤษฎีมากมายที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอธิบาย เช่น เกิดจากสนามไฟฟ้าเข้มจากเฟียโซอิเล็กทริก ซึ่งเป็นการประจุไฟฟ้าในวัตถุของแข็งจำพวกผลึกหรือแร่ หรือวัตถุชีวภาพ เช่น โดยการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกที่มีแร่หินควอตซ์หรือจะเป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กโลก หรือบรรยากาศนอกโลก ที่ความตึงเครียดของเปลือกโลกทำให้เกิดผลกระทบ และเกิดการเรืองแสงขึ้น หรือแม้กระทั่งนำไปเกี่ยวโยงถึงเรื่องราวของ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว ก็เคยถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นมาแล้ว แสงแผ่นดินไหวอาจแบ่งได้เป็นสองกลุ่มโดยพิจารณาจากเวลาที่ปรากฏก็คือ หนึ่ง แสงแผ่นดินไหวล่วงหน้า ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงแค่ไม่กี่วินาทีไปจนถึง สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนการเกิดแผ่นดินไหว โดยส่วนมากจะสังเกตเห็นได้ใกล้กับจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหว และ สอง แสงแผ่นดินไหวแบบ โคไซซึม ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ใกล้ๆกับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวในระหว่างการเคลื่อนผ่านของคลื่นความสั่นสะเทือนนั่นเอง ก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ชวนให้เกิดความพิศวงอีกปรากฏการณ์หนึ่งของโลกใบนี้ของเราเลยนะครับผม